อืมเอาเดี๋ยวค่อยว่าเอา ขอการครูบาอาจารย์เด้อหน่อยเด้อ อ่าเดี๋ยวไว้พระพร้อมกันก่อนเนาะ เอาพร้อมแล้วบ่ ทางนั้นยังบ่ทันพร้อมยังรับอยู่ข้าวเลยพุ่น โอ้แสดงว่าท่าดนนะผู้ใดมาท่าพระอาจารย์เขาสองชั่วโมงยกมือขึ้นได้เอา มาท่าแต่เช้า ปาโต มาแต่แปดโมง อย่าบอกจังสั้นจังสี่แปดโมงขอยยังอยู่ห้องแฮมอยู่เมื่อคืนนี่ เออเพิ่นพอดีว่าพระอาจารย์มาดึกเมื่อคืนนี่มาพ่อวงให้มาส่งที่แรกว่าสินอนอยู่วัดหนองเม็กแต่ยานบ่ทัน ก็เลยว่าเออตัดสินใจมานอนอยู่เมืองพินก็เลยไปนอนอยู่เฮือนมุกมุกดา เออไปนอนอยู่นั่นเสร็จเรียบร้อยพระอาจารย์ก็ไปช่วยเหลืออยู่โรงเรียนเมืองพินอ่าอยู่บ้านโคกปูนนั่นแหละ ทางเขาก็ยากยากเนาะ เออถ้ารถเก๋งเขาบ่ได้เลยล่ะรถเก๋งอะ รถไถเนาะ เออยามฝนยังเป็นตาหายเข้าบ่ได้เลย เออทีนี้พระอาจารย์ก็เลยบอกว่าโอ้เห็นน้องๆนักเรียนทีนี้พระอาจารย์ไปฮอดปุ๊บเจ็บท้องบาดนี่บ่มีห้องน้ำ เซตบาดนี่ ไปหามเข่าห้องห้องไม่ออกไม่ออกว่าบ่มีน้ำ เฮ็ดจังไดล่ะ พระอาจารย์ก็อดตัวเนาะ พระอาจารย์ก็เลยเอ้ยข่อยมีเงินเศร้าล้านอยู่ถุงข่อยนี่ ก็เลยบอกว่าเอ้า มอบให้เฮ็ดห้องน้ำซะเด้อ ก็เลยจกเงินออกมาเขาก็เลยบอกว่าอาจารย์เป็นยังไงคืออยากเฮ็ดห้องน้ำโอ้ยมันเจ็บท้องอยากเข้าห้องน้ำตอนนี้คือสิเฮ็ดบ่ทันดอกอาจารย์ อาจารย์นิมนต์ไปข้างๆกันเด้อพระอาจารย์ไปเข้าห้องน้ำปุ๊บ เฮ็ดธุระส่วนตัวเสร็จเรียบร้อยน้ำก็บ่มีให้กระโยกเอา ครับ เนี่ยแหละพระอาจารย์ก็เลยบอกว่าอ่ะพระอาจารย์จะได้ช่วยสร้างโรงเรียนกับสร้างห้องน้ำให้กับ บ้านโคกปูนแล้วก็ส่วนส่วนเงินสร้างโรงเรียนอนาคตจะเอามาให้แต่ห้องน้ำอ่ะมอบให้แล้วสาวล้านกีบ ทีนี้พระอาจารย์ก็เลยเอ๊ะมีแม่ออกหนึ่ง ถวายพระอาจารย์เมื่อกี้นี้ห้าล้าน เออถวายพระอาจารย์เมื่อกี้นี้ห้าล้านพระอาจารย์ลงรถมามีแม่ออกหนึ่งจักซื้อจะได้ถวายอาจารย์เขาหน่อยอยากจะถวายเงินให้พระอาจารย์ห้าล้านกีบ พระอาจารย์ก็เลยจักค่อยเสียเอาไปเฮ็ดหยังห้าล้านก็เลยถามอาจารย์ใหญ่เพื่อนเมื่อกี้นี่ว่าเพื่อนสิสร้างหยัง เพื่อนสิสร้างห้องการพระอาจารย์ก็เลยว่า เออ เฮ็ดหยังอ่ะ เพิ่นสร้างกุฏิเออราคาเท่าไหร่อ่ะ เป็นตื้อนะ สองตื้อเอา เนี่ยตอนนี้ได้จักเปอร์เซ็นต์ละอาจารย์ หาก็ได้แต่เสาสี่ฟ้า เออสาธุมาแรงให้ไม่ออกโชคดีใช่แม่เนาะ เออ พระอาจารย์ก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้สวดมนต์เสร็จเรียบร้อยถ้าผู้ใดอยากจะร่วมบุญกับพระอาจารย์พระอาจารย์ก็สิรับรับเสร็จเรียบร้อยพระอาจารย์ก็สิถวายให้เพิ่นเลยดีบ่ ถ้าบ่ดีข่อยก็เอากลับวัดข่อยแล้ว นะ ล่าสุดมีไม่ออกถวายเท่าไหร่ล่ะเนี่ย สองล้านปลายแล้ว สองล้านเจ็ดแล้วเนี่ย เออบัดนี้ละ เอาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะพร้อมแล้วบ่ไม่ออก พร้อมแล้วเนาะ อ่ะผู้ใดมาขอพรยกมือขึ้นแน่ผู้ใดมาขอพรยกมือขึ้นมาเด้อเอา ปาโต เนี่ยแล้วผู้ใดมาขายที่มีบ่เอาเอา มีเสย แล้วผู้ใดมาขอโชคลาภเดี๋ยวมีบ่เอายกมือขึ้นมา บ่ แล้วไม่ออกไม่ออกนั่นบ่ยกมือมาให้หยังอ่ะ มาเบิ่งอาจารย์ซื่อๆเอออยากเห็นซื่อๆเนาะ บางคนก็ ทำท่าเด้บางคนเห็นพระอาจารย์โอ้อาจารย์ลิ้นคือหน้าตาหล่อแท้ อืม พระอาจารย์ก็เลยบอกโอ้คำนี้มันชินแล้วอืม อ้าวสวดมนต์เนาะบัดนี้ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัส อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิสังฆัง ชามิปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสัมมานิยามิ อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสัมมานิยามิ กาเมสุมิสาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสัมมานิยามิ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัม วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโรกวิโตอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมโนสานะพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสัน อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโกปัจจตังเวริตาโปวินโยหิติโสปฏิปันโน สาวกสังโฆโอชุปฏิปันโนภะคะวะโตสา ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติรังจัตตาลิปุริสยุคานิอันดาปุริสมุคาลาเอสะภะคะวะโตสา อาหุนายโยปาหุนายโยทังกินายโยอัญชริการณิโยอนุตตระปุญญาเขตังโลกัสสติ สัมปจิสามินาสันสิโมปมาจมาเนวาสเปยกา พมมาจมาเทวา ภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเมมิเตบะอุวติพุทธมหาอุนะโมพุทธายาวิลาตโย วิราหิงสาวิรานาสีวิราราสาวิราอิทิโยพุทธัสสะมานิมามาพุทธัสสะสวะโหสัมปติชามิเพ่งเพ่งปาปาอาอาลือเลอสัมปจิสามินาสันสิโมปมมาจะมหาเทวา ติพรหมาจะมหาเทวาอภิราปาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเมมิเตปะหุวติปุณธมาอาอุนะโมพุทธายาวิลาดาโยวิลโคนายัง วิลาทัสสาวิระอิทิโยปุณณสามานิมามาปุณณสะสวะโหมสัมปติชามิเป่งเป่งปาปาอาอาเรือเรือสัมปจิสามินาสังสีโมปมา ยะคาปะรายันติพรหมาจะมหาเทวาอภิลาปาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวัน มิเตปะหุวติพุทธมาอาอุนะโมพุทธายาวิลาทายโยวิลโคนายังวิระอิงสา สาวิระอิทิโยปุณณสามานิมามาปุณณสะสวะโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาอาลือรือข้าพเจ้า ระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์คุณบิดามารดา ครูบาอาจารย์ จงบันดลบันดาล ให้ใจของข้าพเจ้า จงรวมลงเป็นสมาธิ พุทโธธัมโมสังโฆ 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 พุทโธพุทโธพุทโธ อ่าทีนี้พระอาจารย์จะพานั่งสมาธิเด้อไม่ออกเด้อ เอามือซ้ายวางลง แล้วก็เอามือขวาเต่งมือซ้าย ตั้งกายให้ตรงๆเด้อยืดหลังขึ้นหายใจเข้ายาวๆหายใจออกยาวๆ ให้กำหนดในใจว่าพุทโธ พุทโธ พุทโธ พุทโธจนให้ใจมันสงบ มื้อนี้พระอาจารย์ได้มาที่วัดแห่งนี้ ก็เนื่องด้วย ได้รับความเมตตา จากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ หอพศเมืองพินแขวงสะหวันนะเขต ซึ่งพระอาจารย์ได้ตั้งใจมาจากนครหลวงเวียงจันทน์ เพื่อที่จะเดินทางมาช่วยเหลือน้องๆนักเรียนอยู่ บ้านโคกปูนเนาะ แล้วพระอาจารย์ก็ฮับพอออกไม่ออกมาแต่แขวงบริคำไซพอละ หลายคนก็ว่าอาจารย์ขน้อยอยากจะนิมนต์พระอาจารย์แวะสันเขา บางคนก็นิมนต์บางคนก็โทรมาโอ้ยพระอาจารย์ก็โอ้ยพอออกไม่ออกเอ้ยข่อยก็ถ้าฮับหมดสุกคน สองเดือนยังบ่ฮอดสวรรค์ เพราะว่าเฮือนนั่นก็นิมนต์เฮือนนี่ก็นิมนต์ขอปฏิเสธเอาเด้อ เสร็จเรียบร้อย มาบ้านบอนโคเซ ไม่ออกก็อยู่นั้นก็จนเต็มเมื่อคืนนี่แปดโมงนะ แล้วก็มาแวะเฮือนพอออกวง มาปิดท้ายอยู่วัดยะท่านพรเนาะวัดหนองเม็กพอออกไม่ออกก็มาจนเต็มศาลาบางคนมาท่าแต่บ่ายสองบ่ายสาม มานั่งท่า โอ้พระอาจารย์แต่ก่อนพระอาจารย์พระสิมาถวายพระป้าแต่เลื่อนเป็นประมาณช่วงเดือนห้า พระอาจารย์ก็เลยเมื่อคืนนี้มอบปัจจัย ที่พอออกไม่ออกคณะสายบุญสายญาติธรรมได้รวบรวมช่วยพระอาจารย์ พระอาจารย์ก็มอบให้เพิ่นหกสิบล้านสี่ หกสิบเอ็ดล้านแล้วเนาะโอ้แต่เอายอดเมื่อคืนนี้ก็หกสิบล้านหกสิบเอ็ดล้านนี่แหละ อืม หกสิบเอ็ดล้านนะเออประมาณนี้แหละ เออ ก็หกสิบเอ็ดล้านสี่แสนเอ่อเจ็ดสิบเก้าพัน มอบถวาย เสร็จเรียบร้อย พระอาจารย์ก็ออกมา เดินทางมา มาฮอดเมืองพินประมาณ เอ่อสองโมงกลางคืน พระอาจารย์ก็ย่านคนขับรับในเออทั้งคุยไปนำทั้งเว้าไปนำ พอมาฮอดห้องพักโอ้ยยังบ่ทันได้เห็นอย่างกำลังสวดมนต์หลับคานั่งสมาธินอนหลับ ก็เลยบอกว่าตื่นเช้าขึ้นมาไปช่วยเหลือโรงเรียนอยู่ บ้านโคกปูนเนี่ยนะ ไปฮอดว่าป้าโตถนนหนทาง ปานทางไปหน้าเอาซื่อๆถามว่าไม่ออกรถ เก่งเข้าได้บ่รถเก่งนี่เข้าบ่ได้เด้ออาจารย์เด้อ นั่นแหละเอารถใหญ่เขา พอไปเข้าไปฮอดไปถึงน้องๆนักเรียนก็ เออส่วนเผาเนาะพระอาจารย์ก็บอกเข้าใจแล้วมันว่าภาษาอย่างพระอาจารย์ว่าห้องน้ำไปทางใดมา มันยิ้มอยู่เฮ้ยห้องน้ำบ่มี เล่นเขาป้าบ่เด้ออยากเข้าห้องน้ำพระอาจารย์เอาเฮ็ดจังได๋ละบาด ก็เลยว่าอดทนเนาะ พอมอบเครื่องมอบอย่างเสร็จเรียบร้อย พระอาจารย์ถามว่า ถ้าสร้างห้องน้ำนี่เท่าใด เขาบอกว่าประมาณสามล้านจะพออาจารย์ อ่ะพระอาจารย์ว่ามีเงินสามล้าน มอบให้เลยหมดตัวนี่แหละมีเงินสามล้านนี่มอบให้หมดเลย สร้างห้องน้ำเด้อ เอออำนวยการก็ได้ได้ได้ค่ะหน่อย เสร็จเรียบร้อยมีน้องนักเรียนคนหนึ่งยกมืออาจารย์ สร้างห้องน้ำแล้วบ่อยากสร้างห้องเรียนให้เขาหน่อยเนี่ยบ่ พระอาจารย์มาเฮ้อเว้าคือพระมีเงินนี่เว้ย พระอาจารย์มาเอ้าสร้างก็สร้างตัวละเดี๋ยวถามเบิ้งบริษัทที่ประจันก่อน ถามเบิ้งทีมงานบอกว่าสร้างบ่ ผู้ใดก็พูเหลียวซ้ายเหลียวขวาสร้างก็สร้างตัวถ้าพระอาจารย์ใจ บอกไปว่ามา พระอาจารย์กับบุมีเนาะเหลียวหาไม่ออกเลยหาไม่ใหญ่ เสร็จเรียบร้อยไม่ออกก็สร้างก็สร้างถามห้องเจ้าเมืองเออถามมาสร้างให้อีหลีก็ดีใจนะมันเลยอยากได้อยู่เนาะ บ่แม่นว่าเมืองบ่ซวยเนี่ยมันซวยบ่โทบ่ถึงมันหลาย พระอาจารย์ก็เลยตกลงเอ้า เดี๋ยวช่วย ก็เลยตั้งใจบอกว่าเดี๋ยวจะหางบมาช่วย โอ้เดี๋ยวสิขึ้นไปทางเวียงจันทน์ เดี๋ยวอนาคตจะเอางบมาสร้างโรงเรียนให้ พอหลังจากนั้นก็มอบทุนการศึกษาศึกษาก็ น่าจะประมาณเกือบร้อยล้านทั้งหมดทั้งมวลน่ะ แล้วก็เดินทางมาสั่นเขาอยู่นี่โอ้ยสั่นไปสั่นมาเออเว้ากับอาจารย์ พระอาจารย์ว่าขน้อยก็กำลังสร้างกุฏิ งบเท่าไหร่อาจารย์ ประมาณสองสามตื่นไปแล้วอาจารย์ปาโตตอนนี้สร้างได้จักเปอร์เซ็นต์ละหากระไดเสา แสดงว่ายังขาดอีกประมาณสามตื่น พระอาจารย์ก็เลยเอาวะ พอดีละเมื่อกี้นี้มีเงินเหลือติดถงอยู่ เอ่อห้าล้านกีบ ว่าสิมอบถวายร่วมบุญกับเพิ่น ยันตกกระบวนบุญเด้เกิดชาติหน้าสันใดจะได้มีเฮือนอยู่เฮือนเศร้า พระอาจารย์ก็เลยว่าเอาเดี๋ยวสิบอกให้ลูกศิษย์เอาเงินมาร่วมสร้างกับเพิ่น โอ้ห้าล้านกีบอย่างน้อยๆก็ได้เกาะเสบียงบุญกับครูบาอาจารย์ แล้วก็มอบจะจะได้มอบถวายปัจจัย เฮ็ดไปเฮ็ดมาไม่ออกว่าอาจารย์ขน่อยอยากจะขายที่ดินในเฮ็ดจังใด พระอาจารย์ก็จักแลถ้าอยากขายก็ไปติดป้ายขายราคาทุกๆมันก็ได้ขายเนาะ อันนี้ที่เขาให้สิบล้านตัวเองอยากได้สามล้านมันก็เป็นไปบ่ได้ พระอาจารย์เลยว่าบางคนเนาะไปขายเว้าเหลืองขายที่มีไม่ออกหนึ่ง ขายได้สองร้อยห้าสิบล้านบาท ไปแก้บนพระอาจารย์หมื่นบาท พระอาจารย์แล้วเอาแล้วคือคือแก้บนน้อยฮะโอ้ยขน่อยติดป้ายมาหลายปีอาจารย์ขน่อยมีศรัทธาซ้ำนี่ดิพระอาจารย์ก็เลยเอ้าหนึ่งหมื่นบาทก็ดีก็บ่ได้สักบาทเนาะพอกวงเนาะ อืมก็เลยบอกว่าเอาไม่ออกบางคนมาขอขายที่ก็ขอได้ขายที่จะได้มีเงินมาสร้างกุฏิช่วยอาจารย์เพิ่น เออผู้ใดมาขอโชคขอลาภผู้ใดมากราบมาไหว้ก็ขอให้โชคดีร่ำรวยเหตุธุรกิจการเงินการงานก็ขอให้ราบรื่นราบไหลเอานบมือขึ้นมานี่ ไปตบมือให้ยัง เอานบมือขึ้นมาเนี่ย ข้าพเจ้า ขอตั้งจิตอธิษฐาน ขอพร คุณพระรัตนตรัย ขอให้ข้าพเจ้า มีความสุข มีความเจริญ สุขกายสุขใจ มีโชคมีลาภ มีสุขภาพแข็งแรง บ่เจ็บบ่จน มีเงินเหลือกินเหลือใช้ เหลือไว้สร้างบุญบารมี ขอให้เป็นเศรษฐีใจบุญ ขอให้เป็นนายทุนใจดี ขอให้ข้าน้อย โชคดีร่ำรวย ข้าน้อยซื่อ ขออธิษฐาน ขอพรเรื่อง ผู้ใดอยากขอพรเรื่องอย่างก็ขออธิษฐานเอาเด้อ ผู้ใดขอโชคขอลาภขอวาสนาขอบารมีขอการเงินการงานขายทงขายที่ก็อธิษฐาน ผู้ใดขอรถขอบ้านขอให้ลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุขก็อธิษฐานขอพรแต่กลับไปแล้วก็ขอให้เปลี่ยนแปลงตัวเอง ขอให้สำเร็จ ขอให้สมหวัง ขอให้ข้าน้อย มีความสุข ความเจริญ ยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเถิดสาธุ อืม เอ้ว่าก็ว่า ไม่ออกอยากจะร่วมบุญสร้างกุฏิน้ำเพิ่นบ่ เออมาแล้วว่าซั่น ร่วมบ่ บ่เสียงคือว่าบ่มีไงนะ ร่วมสาธุน้ำเพิ่นก็เป็นบุญแล้ว อืมอ้าวสาธุบ้านนึงเอาสาธุ เอ๊มีจักเสาบ่อาจารย์ มีเจ้าภาพเมื่อแล้วบ่ ยังแล้วเพิ่นว่า เอาเจ้าเจ้าภาพเสาหนึ่งเท่าไหร่อาจารย์ เสาละสองล้านห้าพระอาจารย์มีท้าวเวสสุวรรณแปดองค์ผู้ใดอยากจะได้เป็นเจ้าภาพเสาสองล้านห้าเมื่อคืนนี่พระอาจารย์ให้คนหาเป็นเจ้าภาพอยู่พุ่นองค์เท่าไหร่องค์ละห้าล้านแต่เมื่อนี้พิเศษมีแปดองค์ ผู้ใดอยากเป็นบ่เจ้าภาพ ฮะ แปดองค์นี้ มีแปดองค์ผู้ใดอยากผู้ใดอยากหาเป็นเจ้าภาพบ่ เอามาหาพระอาจารย์เอาด้วนๆเอาเบิ้งเบิ้งเบิ้ง สองล้านห้าเด้อเป็นเจ้าภาพเสา วงเล็บเด้จ่ายสดดี เอาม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 าโดนโดนเอากระเป๋ามาพอดูนี่นี่แปดองค์หนึ่งเด้อ เอาพระอาจารย์มดเท่านี้เด้ ปัจจัยนี้พระอาจารย์มอบให้อาจารย์เพิ่นเลยพระอาจารย์บอกเอาสักบาท หนึ่งสองสาม ไม่ออกเอาสององค์เลยบ่ ห้าล้านหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปด อยู่ใส่ละ เอามามามานี่เลยบทท่านเขาดิ เออ เอาเอาเงินอยู่ในรถ เอามามามาอีเมเอามาเลย เสาละสองล้านห้า เป็นเจ้าภาพเอาหมดแล้วหมดเลยเด้อ เป็นเจ้าภาพเสา สองล้าน เอาไม่ออกซื้อจังไดล่ะ ไม่ออกเจนน้อยคอยไปแวะสันเขายืนเฮือนเล่าตื่นแต่ตีสามคน เออรับเหรียญไปพร้อมเลยเก็บไว้ดีๆเด้อ เออจดซื้อพร้อมจดซื้อพร้อม เอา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  เออสาธุไม่ออกติ๊ก เอาสาธุ เอาหมดแล้วหมดเลยไว้ๆดิ ไม่ออก ไม่ออกแก่ผู้มีกัน เอาเอาเอาหมดแล้วหมดเลยเด้อสามสี่องค์เท่านั้นเลย ไม่ออกสมพร อันนี้ล่ะ
อันนี้สามองค์นี่
อันนี้สามองค์เอ้ยเจ้าว่ะเอาบ่รวยบ่ยอมอ่ะยังเหลือสององค์สุดท้ายเด้อไม่ออก สององค์สามองค์สุดท้ายหมดแล้วบัดนี้เอา
ไม่ออกร้อยสองนี่หมดแล้วเนี่ยบัดนี้
เออเอา ยังเหลือองค์สุดท้ายผู้ใดอยากได้เป็นเจ้าภาพ เก็บไว้ก่อน จะใส่ละบัดนี้ฮะ อันนี้เอา โอ้นอ ไม่ไม่ออกโกะพอออกโกะบ้านแดนสวรรค์อันนี้ยังบ่เอาเหลือ เอาเหลือองค์สุดท้ายผู้ใดเป็นเจ้าภาพ ปาตัวเอายังบ่ เอาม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 าผู้ใดเป็นเจ้าภาพเอาดิเจ้าภาพเสาเด้อไม่ออกเด้อ เจ้าภาพเสา ปาเสียดายมีสักร้อยองค์เนาะไม่ออกเนาะพอดีแล้วให้แล้วเลย เจ้าภาพเสาเอา เจ้า พอออกโก้ เออเดี๋ยวคอยมาแจ้งซื้อกับเพิ่นเด้อ ว่าข้าน้อยซื้อนามสกุลจังสันจังสี่ นะ โดย อ้าว ไม่ออกเด้อ อ้าวพระอาจารย์ก็สิมอบให้เลยเด้อพระอาจารย์จะบ่เอาปัจจุปัจจัยมอบให้กับพ่อออกไม่ออกหมดเลยเด้อ อ่า อ่าด่วนๆเด้อไม่ออกเด้อพระอาจารย์จะเดินทางไปพุ่นต่อ อ่าหลังจากนั้นก็ อ่า